ถ้าคุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิป random นี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ จักรวาลอยากบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์
มีใครบางคนที่คุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไป หรือมีความไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะงอนๆกันอยู่ในช่วงเวลานี้ อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือเคยเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เหงาเศร้า เขาคนนั้นเนี่ย รักคุณนะคะ คิดถึงคุณมาก เขาอยากพูด อยากคุยกับคุณ อยากมาหาคุณ อยากทักมาคุยกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดวางแผนและเขารอเวลาที่จะ เดินทางมาหาคุณ ในกรณีที่คุณคบอยู่กับคนต่างชาตินะคะ หรือคบอยู่กับคนแดนไกลนะคะ เขาอะ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมาคืนดีกับคุณ อยากมาหาคุณ หรืออาจจะมีการติดต่อทักเข้ามาหาคุณก่อนก็เป็นได้นะคะ แต่ใจจริงๆของเขาอะคือเขาแบบอยากมาแล้วอะอยากมาเจอกันตัวเป็นๆแล้วอะค่ะ เพราะเขาแบบรักคุณมากเลยอะเขาเคยคิดวิธีการที่จะง้อคุณ
แต่เขาก็กล้าๆกลัวๆนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณน่ะอาจจะโกรธเขา หรืออาจจะไม่อยากพูดคุยกับเขาอีกแล้วอะ เขากำลังหาวิธีการที่แบบว่า กลับมาคืนดีให้เร็วที่สุด
เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบหรือมันเงียบหายกันไปอย่างเงี้ย เขาคิดมากเขาเครียดนะคะ เขานอนไม่หลับเลยอะ เขา เป็นคนที่เก่งนะคะ ขยันในเรื่องหน้าที่การงานทีเดียวอะแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะคะ อยู่ไกลจากคุณเป็นคนแดนไกล แต่ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณสองคนอาจจะได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะ
เขาอะรักคุณมากนะคะ ยิ่งเวลาที่ห่างไกลกันหรือไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เขายิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ
เขานั่งนับวันเวลารอคอยที่จะมาพบมาเจอคุณ มาติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือแม้กระทั่งรอคอยการแบบ ทักทายจากคุณไปอ่ะ เขาแบบคิดถึงคุณมากอ่ะ
ถ้าเขาเดินทางมาหาคุณได้อะเขาทำแล้วนะคะ ตอนนี้ใจเขาร้อนมากเลย
เนี่ยคืออยากมาเจอมากแล้วอ่ะ
เขาอะ เร่งวางแผนการทำงานให้มัน จบไวๆ ให้มันเสร็จโปรเจกต์ไวๆ เขาอะคุณกับคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันมากๆด้วยค่ะ เขาอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบหน้าคุณ อยากมาเคลียร์ใจกับคุณ เขาอยากมาให้ความชัดเจนกับคุณ อยากมาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่เคยไม่เข้าใจกันระหว่าง เขากับคุณนะคะ เขาอยากทำให้คุณสบายใจ เขารักคุณมาก เพราะคุณคือคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาไม่เคยลืมคุณได้เลยแม้สักวัน เขาคอยตามส่องตามดูคุณตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ยิ่งส่องยิ่งดูไปเขาก็ยิ่งหึงยิ่งหวง เขาไม่อยากให้ใครเข้ามาพูดคุยกับคุณเลย ไม่อยากให้มาเม้นต์มากดไลค์หรืออะไรก็ตาม แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณน่ะไปสนใจคนอื่นเลย
เพราะว่าเขาว่าหวงคุณมาก ยิ่งส่องไปก็ยิ่งแบบว่าหวงไปหึงไป แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เพราะการที่เขากับคุณน่ะอยู่ไกลกันมาก แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว เขาก็เลยต้องได้แต่เก็บไว้เงียบๆ แล้วก็นั่งนับวันเวลารอคอยที่จะได้มาพบมาเจอมาเคลียร์มาคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณน่ะคือคนที่จิตใจดี เป็นคนที่น่ารัก ใครเห็นใครก็อยากพูด ใครเห็นใครก็อยากเข้าหา เพราะความเป็นคนที่น่ารักคิดดีคิดบวกพลังงานบวกของคุณน่ะ มันดึงดูดแต่คนเข้ามาในชีวิตคุณมากมาย ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น และเขาก็หวงพลังงานของคุณมาก เขาอะไม่อยากให้คุณไปใจดีกับใครเลยอะ เขาอยากให้คุณใจดีกับเขาคนเดียว ดูแลเขาคนเดียว เอาใจใส่เขาคนเดียว เขาว่ารักคุณมาก เขาเอ็นดูคุณมากนะคะ คุณน่ะเปรียบเสมือนบ้านแห่งจิตวิญญาณของเขาเลยอะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้ เขาก็รู้สึกเหงา เมื่อไม่มีคุณ เมื่อไม่ได้ติดต่อกับคุณ เขาเหงามาก เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอหน้าคุณนะคะ เขาอยากมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ